ประเทศไทยติดอยู่ในกับดักวิบากกรรมมาเนิ่นนาน ประชาชนเดือดร้อน ทุกหย่อมย่า เราเดินขบวนมาตลอด ยี่สิบ ปี แต่ปลายทางเหมือนเดิม หลงในเงินทอง อำนาจ และเกียรติยศ ประชาชนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่ทางออกมีอยู่แล้ว ผู้นำที่แท้จริงไม่หวังเงินทอง ไม่หวังชื่อเสียง แต่คือผู้นำที่นำพาประชาชนสู่ทางสว่างด้วยการเจริญสติภาวนาวิปัสสนา นี่คือพลังเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ คนไทยไม่ทิ้งกัน เมื่อผู้นำเดินด้วยธรรม ประชาชนก็จะเดินตามด้วยธรรม เมื่อประชาชนลุกขึ้น นี่คือเส้นทางแห่งสติและปัญญา สู่อริยบุคคล นี่คือพลังของคนประพฤติปฏิบัติธรรมทั่วประเทศ ที่ไม่อาจ หยุดยั้งได้ ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่คือพลังของคนประพฤติปฏิบัติธรรม นี่คือพลังที่แท้จริง นำโดยคนดีมีธรรม นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เมื่อหัวใจเต็มไปด้วยธรรม สังคมก็เปลี่ยน นี่คือชัยชนะโดยไม่ต้องรบ เรารักษาศีลห้า ศีลรักษาเรา ธรรมะทำให้ชีวิตบริสุทธิ์ ประชาธิปไตยไม่เป็นประชาธิปไตย หากไม่เป็นธรรม ธรรมาธิปไตย ธรรมะเป็นใหญ่ สู่แดนศรีวิไลในยุคเราเทิน ประเทศไทย ศูนย์กลางเจริญสติภาวนาวิปัสสนาของโลก